จุดเริ่มเรื่องของคลิปนี้ก็คือ augment แรกนี่แหละครับ one two three นั่นเองก็คือจะทำให้เราได้ตัว หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาทมานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมได้เป็นตัวอะไรนะครับ นี่เลยครับ ผมได้มาเป็นเร็ว สอง ตัวเว้ย แล้วก็นูนุผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะหรืออาจจะไปเล่นเป็น Visionary ดี หรือจะเล่นเป็น Sentinel อะไรแบกสักอย่างหนึ่งผมก็คิดอยู่ อาจจะไปเล่นเป็น Conqueror ก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้เร็วเนี่ยมันไปได้หลาย comp เหลือเกินนะ ก็คิดอยู่ว่าจะเล่นอะไรดี ผมเลยขายเวกทิ้งไปนะ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีแผนจะไปเล่น Visionary หรอกครับ เพราะว่าของไม่มีเลยไม่มีของ mana เลยครับ ของ mana ของเวทอะไรผมไม่มีเลย ก็แนวเห็นไหมเปิด shop เข้าเปิด shop ออกอยู่ผมคิดว่าผมจะเล่นอะไรดีไอ้เหี้ย ลังเลจะจัดโอเคไอ้พวกตัวที่ไม่ใช้เดี๋ยวผมก็ตัดทิ้งไปก่อนนะไอ้พวกตัวที่ไม่ได้ค่อยเข้ากับ comp เท่าไหร่ก็ขายขายทิ้งไปนะครับตอนนี้ผมก็เลยเอาเป็นนุนุกับเร็วเล่นไปก่อนนะก็แอบคิดแล้วแหละว่าเอออาจจะเป็นเกม Visionary ไว้เกมนี้นะครับโอเคนี่จะเป็นบ้านเคบารอนนะซึ่งเรามีโอกาสที่จะชนะด้วยซ้ำนั่นเนี่ยเพราะบอร์ดเราก็อ่อนเหมือนกันผมไม่ได้กดอัพเวลไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะเล่น lose streak ยาวไปจนถึง stage สามเลยแล้วก็จะไป hyper roll หาตัวหนึ่งบาทให้ได้สามดาวให้ได้เยอะที่สุดกันนั่นเองนะครับ Comp Visionary นี่ผมจำไม่ได้นะครับว่าผมเคยทำไว้ก่อนที่มันจะอัปเดตหรือเปล่าจากแปดเหลือแค่หกครับอันนั้นผมจำไม่ได้ว่าผมเคยเล่นไว้ก่อนไหมนะตอนที่มันเพิ่งอัพนะครับอันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกเลยหรือเปล่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะผมเคยเล่นเป็นแบบเรเนต้าแบกอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมบอกเลยว่าเรเนต้าเล่นไม่ได้เลยครับแม่งโคตรอ่อนนะครับจริงๆอ่อนแบบอ่อนมาก <laughs> แล้วส่วนใหญ่ก็มาเล่นเป็นมอร์กาน่าแบกกันนี่แหละครับที่จะเล่นกันนะเนาะมอร์กาน่าเวกอะไรพวกเนี้ยตัวแบกแล้วก็ไปเล่นพวกสี่ห้าบาทซะดีกว่าไปเล่นเรเนต้าคือแม่งอ่อนมากเว้ย โอเคก็จบ stage สองเรียบร้อยนะครับก็เลือดเหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบสามแล้วก็ได้เวลาแปลงร่างแล้วครับทุกคนได้เวลาฮีโร่ roll ครับผม roll ตอนนี้ผมได้มอร์กาน่ามาหกตัวแล้วนะผมก็เจอระหว่างทางนะครับซึ่งมันก็ออกเยอะอยู่ก็ดีอยู่นะโอเคนี่ก็ได้มาเป็นซิงนะครับซิงนี่เราก็เล่นนะโอเคแล้วได้ซิงเพิ่มมาอีกสองตัวนะครับแล้วก็ได้เอ่อเวกสองดาวเรียบร้อย โหลครับได้นูนุสองดาวมามอร์กาน่ามีเจ็ดตัวเรียบร้อยครับขาดอีกแค่สองตัวเท่านั้นแล้วเจอเป็นเร็วกับเอ่อเวกออกอีกแล้วเจอเร็วกับมอร์กาน่าอีกเอ้ยมันออกดีอยู่นะเกมนี้นะผมเลย roll ลึกเลย <laughs> มันออกดีแบบนี้นี่ผมเลย roll แบบหมดตัวเลยดูดิเออหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย <laughs> คือนั่นแหละครับมันออกดีผมก็ใส่สุดเลยแล้วถ้าเกิดมันไม่ออกผมก็หยุดตั้งแต่สามสิบแล้วทุกคนโอเคนี่ก็บอร์ดเราแข่งขึ้นมาแล้วนะก็มีโอกาสชนะได้อยู่นะครับแต่ว่า key สำคัญของ comp นี้ก็คือเราต้องมี blue buff ให้มอร์กาน่านะครับแล้วก็ของให้เวกคือต้องมีเลยสองตัวเนี้ยต้องมีของนะครับแล้ว blue buff ต้องมีนะครับมอร์กาน่าเนี่ยไม่งั้นคือแม่งช้าเว้ย skill ช้าเพราะว่าถ้าเกิดเรามี blue buff ใช่ไหมแล้วเราเล่นเป็น Six Visionary อะมอร์กาน่ามันตีทีเดียวแล้วมัน cast เลยเว้ยแล้วมันก็จะเผาเรื่อยๆอะไอ้ skill มันอะที่มันฉาบอะมันสาบอะเออนั่นแหละมันก็จะเผาเรื่อยๆจนตายเลยนะครับพวกตัวของอีกฝ่ายอะ อันนี้ก็ยังแพ้อยู่นะเพราะว่าบอร์ดเราก็ไม่มีของเท่าไหร่อะตัวแท้งเราบางจัดไม่มีของเลย โอเคส่วน augment ที่สองนี่ผมคิดว่าถ้าเจอเป็นพวก augment item นี่ผมก็จะหยิบนะหรือไม่ก็ augment combat แต่ว่าไม่ไว้ผมว่าเลนิโกดีสุดเพราะว่าผมอยาก roll ต่อ เสพติดการ reroll ไปแล้วเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็เลนินโกเลนินโกที่ผมหยิบอะโอเคชัวร์ป้าไปไหมเพราะตัวมันจะฮิตหมดแล้วเว้ยยังไงผมก็ต้องหยิบตังค์มา roll ต่อนี่คือผมรู้นิสัยตัวเองดีไอ้อะ <laughs> เราเจอซิงเพิ่มนะผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะต้องขายไอ้เวกทิ้งไปก่อนตัวหนึ่งนะเพราะว่าซิงกับมอร์กาน่ามันจะสามแล้วอะโอเคมอร์กาน่าสามเรียบร้อยครับโอเคเอาซิงสามเรียบร้อยเห็นไหมอันนี้คือประโยชน์ของการหยิบ augment เงินมานะครับ <laughs> ได้ตังค์ roll ต่อใช่ <laughs> จริงๆควรหยุดแล้วแหละเออแต่มันอยากกดต่อไงเพราะว่าเสพติดการเสี่ยงดวงนะครับเนี่ยเออ นั่นแหละครับเดี๋ยวก็ค่อยไป roll กันอีกทีเวลหกนะหาตัวของเวกกับเร็วให้ได้สามดาวก็จบ comp เลย ตอนนี้คือบอร์ดเราก็แข่งจัดเลยนะเว้ยเพราะว่ามีตัวสามดาวสองตัวเลยแล้วก็ได้ blue buff มาเรียบร้อยนะครับจากในรอบวงของ stage นี้แหละแต่ว่าผมน่าจะแพ้บ้านสเต็ปเว้ยสเต็ป augment ฮีโร่นี่คือแม่งโคตรเก่งก็แพ้ไปนะครับ streak แตกเข้า creep เลยไม่งั้นคือผม win streak ยาวเลยเว้ยเสียดายจัดแต่ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ผมก็ใกล้จะขึ้นหกได้แล้วแล้วเราเข้าไป roll กันต่อนะผมก็เจอเร็วระหว่างทางมาเยอะอยู่นะครับสองตัวเลยก็ใกล้จะสามดาวเรียบร้อยนะก็ถ้าเกิดมันสามดาวได้คือมันจะยืนได้นานมากนะครับเร็วเราเนี่ยโอเคผมก็น่าจะขึ้นเลยนะแล้วก็น่าจะ roll เลยนะครับ roll สักประมาณสามสิบบาทแล้วกันเผื่อเจอสามดาวนะครับเร็วเอยหรือไม่ก็เวกเอยอะไรเงี้ยโอ้โหได้เป็นเร็วสามดาวเรียบร้อย ก็สวยอยู่นะขาดเวกแค่สองตัวเองนะผมก็ไม่รีบนะครับก็เรื่อยๆอยู่ได้อยู่ ก็น่าจะฮิตให้ได้ก่อนสักวงล้อของ stage สี่นี่แหละดีที่สุดนะครับอันนี้ก็บอร์ดเราก็แข่งอยู่นะ เอ่อแล้วก็สำคัญของ comp นี้ก็คือเราต้องเล่นเป็น หก Visionary ให้ได้นะครับซึ่งถ้าเปิด หก ไม่ได้คือบอร์ดมันจะอ่อนมากนะครับอันนี้ผมก็เลยเก็บมาเป็นไฮเมอร์นะเจอระหว่างทางนะครับและอีกตัวหนึ่งที่เราขาดอยู่นั่นก็คือตัวของเลนต้านั่นเองนะครับ เป็นสุดท้ายผมเจอเป็นตา Visionary นะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้องหยิบแน่นอนเพราะว่าเราเปิด Visionary หกได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเห็นไหมเราเอาไฮเมอร์ลงไปแล้วเราก็เอาตา Visionary ไปใส่ให้ใครสักตัวหนึ่งซึ่งก็น่าจะต้องเป็นซิงแล้วเพราะซิงมันไม่ใช่ Visionary ในบอร์ดเราอะเนาะแล้วก็เปิดหกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไอเลเนต้านี่ก็น่าจะขายทิ้งไปเลยเวกขาดอีกแค่สองตัวนะครับผมเลยคิดว่าผมน่าจะต้อง roll ให้หมดเลยนะครับเพื่อที่จะให้มันสามดาวเลยนะแล้วเราก็จะได้รีบขึ้นเวลกันนะครับ ก็ลอง roll ดูเผื่อเจอนะถ้าเจอก็จะดีครับอาจจะ roll หมดเลยด้วยซ้ำนะตังค์เออเจอเพิ่มมาอีกตัวนึงครับขาดที่แค่ตัวเดียวเองตอนนี้เจอหรือเปล่าซึ่งเวกก็ต้องควรสามดาวนะครับเพราะว่ามันจะเป็น damage burst ให้เราอะไอ้มอร์กาน่ามันจะเป็น damage แบบแนวไอ้นี่เว้ย damage dot อะคือ damage เรื่อยๆอะส่วนเวกจะเป็น damage burst อะมันจะ burst ให้ตัวฝั่งตายเร็วอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามอร์กาน่ามันไม่ใช่ตัวแบบนั้นนะครับเราคือต้องมีสองตัวนี้นะบอร์ดเราถึงจะเก่งแบบสุดๆนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้บอร์ดเราก็ครบแล้วได้เวลาขึ้นเวลนะครับแล้วถ้าเกิดเราฟลุกๆเจอเมลกลางทางนี่คือมันจะโคตรดีเลยเว้ยเมลใส่ตา Visionary คือแม่งโคตรเก่งเดี๋ยวเราดูกันว่าเกมนี้ผมได้หรือเปล่านะครับ ส่วน Comp Visionary นี่ผมว่ามาเล่นได้หลายเวอร์ชันมากนะครับ อาจจะเล่นเป็นไฮมือแบกก็ได้นะแล้วโลตัวแท้งก็คือเลนนี่นะครับ เล่นแบบนั้นก็ได้ หรือจะเล่นแบบเวอร์ชันของมอร์กาน่าแบบผมนี่ก็ได้นะครับ คือมันเล่นได้หลายแบบมาก แต่ว่าสำคัญก็คือเราต้องเปิด หก Visionary ให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น หก Visionary ได้อะตัว Visionary มันจะทำการดูดเลือดได้เว้ย แล้วมันก็จะฮิวเพื่อนได้ด้วย คือมันจะโคตรเก่งเลยนะ แล้วตัว Visionary คือมัน cast เร็วอยู่แล้วอ่ะ มันก็ฮิวเรื่อยๆอะไรเงี้ย ตัวแท้งผมมันจะถึกมากๆเลยเห็นไหมอย่างเร็วผมเนี่ยมีของแค่ชิ้นเดียวเอง แต่ว่ายืนโคตรนานนะครับ เห็นไหมอันนี้คือจุดสำคัญเลยคือ หก Visionary นั่นเอง ส่วน Anomaly นี่ก็ดีสุดก็คือของเวทนะครับ ใส่ให้ใครก็ได้ไม่ว่าจะเวกหรือมอร์กาน่านะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย หรือไม่ก็ใส่ให้ตัวแทงก็ได้นะครับ แบบให้มันยืนได้นานขึ้นอะไรเงี้ย คือได้หมดเลย comp นี้ไม่ได้ fix อะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผมหยิบมาเป็น Mage Training นะ ก็คือจะทำให้มอร์กาน่าเรามันแบบแจก damage เวทให้เพื่อนได้ด้วยนะ เมื่อมัน cast เท่าไหร่นี่แหละผมจำ skill ไม่ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้หน้าตาบอร์ดเราเหลือแค่ขึ้นเวลแล้ว ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแล้วหลังจากนี้นะก็คือยาวๆเลยไปเวลเก้ากันนะครับ หาเมลให้เจอคือแม่งจะโคตร god บอร์ดเราอะ แล้วก็จุดสำคัญของ comp นี้อีกอย่างนะครับ คือเราต้องมีแท้งที่มันถึกพอที่จะยืนให้ได้นานที่สุดนะครับ อย่างเช่นแบบเร็วสามดาว หรือไม่ก็ตัวอะไรสามดาวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งแท้งตัวเดียวสามดาวมันยืนไม่อยู่นะครับ อันนี้ผมมีเป็นซิงสามดาวมาช่วยยืนเห็นไหมคือมันจะต้องยืนให้ได้นานนะครับ เพื่อที่จะให้มอร์กาน่ามันทำการแบบสาบอะเออแล้วมันก็ลดเลือดเรื่อยๆอะไรเงี้ยให้ได้เร็วที่สุดนะเอ้ยให้ได้แบบนานที่สุดเออพูดผิดนะครับขออภัยโอเคอันนี้ผมก็ตัดสินใจ tempo ไปเลยครับ ขึ้น แปด ไปเลยโดยใช้เงินหมดเลยนะครับ ได้เป็น สี่ Sentinel เรียบร้อยกับ หก Visionary คือบอร์ดเราจะโคตรโหดตอนนี้นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้เลยบอร์ดที่เราสามารถแบบ cap ที่เวลแปดนะครับ คือ สี่ เซน หก Visionary นี่เลย ถ้าเกิดเอาไปเล่นแบบเวอร์ชันนี้นะ แต่ถ้าเกิดเล่นเป็นเวอร์ชันของไฮเมอร์ก็จะเป็นแบบ สองบุยสาม สามเคมบารอน แล้วก็อ่าสอง Sentinel จะเป็นแบบนั้นมากกว่า แล้วก็เล่นเป็นไฮเมอร์แบกนะครับ แล้วก็โลสามดาวสักตัวหนึ่งไม่ว่าเวกหรือมอร์กาน่านะครับ แต่ว่าจริงๆ เล่นบอร์ดนั้นนะควรรีบขึ้นเวลดีกว่า อาจจะไปเล่นเป็นแบบมาซาฮาคู่กับไฮเมอร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมเล่นให้ดูดีกว่า อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันของมอร์กาน่าไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค นี่เราเจอเป็นบ้านเคมบารอนด้วยนะครับ มาดูว่าเราจะไหวหรือเปล่านะ เขาน่าจะ cast ประมาณ สี่ห้าร้อยแล้วเนี่ย แต่ว่าตัวแท้งเขาผมว่าไม่ค่อยถึกเท่าไหร่เว้ย ผมว่าน่าจะได้อยู่เห็นไหมถ้าเกิดตัวแท้งเรามันยืนได้นานอะมอร์กาน่าเรามันก็จะสาบเรื่อยๆนะครับ พวกตัวแผงหลังคือตายหมดนะ แล้วก็จะมีเวกช่วยในการแบบ burst damage ให้นะครับ ของ บี เอส ทั้งคู่เลยเวกกับเอ่อมอร์กาน่าผมนะ เห็นไหมเหลือแค่ของแท้งเว้ยซึ่งผมไม่มีเลย <laughs> ทั้งเกมผมมีของแท้งชิ้นเดียวผมจะหลุดเลยแบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญกับบอร์ดเราเลยนะครับ นั่นก็คือ Statikk Shiv หรือไม่ก็เจาะเวทอะไรก็ได้ครับ Ionic Spark ก็ได้ หรือเป็นพวก augment ที่เจาะเวทก็ได้นะครับ คืออันนี้สำคัญมาก แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีนะครับ จริงๆอยากได้เป็น Statikk Shiv เว้ย แต่โดนเพื่อนผมตัดไปไอ้ชิ้นนี้มันกวนส้นตีนผม <laughs> กวนส้นตีนผมวันเนี้ยเออนั่นแหละก็ไม่เป็นไรได้อยู่อันนี้ผมหยิบมาเป็นของแท้งนะก็ทำให้เร็วเราถึกขึ้นนะครับ และรอบนี้ผมได้มาเป็นวิกเตอร์ก็ดีอยู่แหละเออแต่อยากได้เมลมากกว่าเว้ยจริงๆแล้วอะ แต่วิกเตอร์ก็ไม่แย่ครับวิกเตอร์ก็เป็นตัวรองลงมาที่ดีที่สุดสำหรับ comp เรานะในตัวหกบาทนะครับ โอเคก็น่าจะขึ้นเก้าได้อีกประมาณรอบหลัง creep แหละเพราะว่าเงินผมไม่ได้เยอะเว้ยเพราะเราเล่น reroll มันก็จะขึ้นเก้าช้านิดนึงแต่ว่าบอร์ดเราคือโคตรแข็งอะสามดาวเยอะจัดคือล้มยากบอร์ดเนี้ยบอกเลยแต่ติดตรงที่ผมไม่มีเจาะเวทแล้วก็ของแท้งผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นนั่นเอง จนมาถึงตอนนี้นี่คือผมต้องหาพวกตัวสี่บาทห้าบาทมาช่วยแบกได้แล้วนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาเริ่ม low hit เริ่ม board cap กันหมดแล้วอ่ะอย่างเช่นบอร์ดนี้เลยเห็นไหมบอร์ดของงูนะครับซึ่งเราสู้ไม่ได้แน่ๆเพราะว่างูเขาสามแล้วก็ตัวแทงเขาสามด้วยนะครับยืนโคตรนานอ่ะเราสเกลสู้ไม่ได้อยู่แล้วเว้ยเพราะว่าเขาตัวสามบาทสามดาวของเรามันแค่ตัวหนึ่งบาทสามดาวเนาะมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับโอเคนั่นแหละคืออีกอย่างหนึ่งของ comp นี้ในช่วงท้ายเลยคือต้องมีตัวสี่บาทห้าบาทมาช่วยทำ damage นะครับไม่ว่าจะเป็นไฮเมอร์หรือไม่ก็มาสฮาก็ได้นะสองดาวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีตัวหกบาทมาก็จะทำให้เราเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองต้องบอกไว้ก่อนว่า comp นี้มันไม่ใช่ comp ที่เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับเป็น comp ประมาณ tier B ได้ครับอืมประมาณ tier B ได้ไม่ได้เก่งแบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นถ้าแบบตัวมันออกเยอะก็สามารถมาเล่นได้แต่ถ้าเกิดแบบตัวไม่ได้เยอะจริงๆไม่ควร force มาเล่นนะครับมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเออประมาณนี้นะครับสำหรับ comp นี้โอเคก็จบรอบ stage ห้าเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันรอบคลิปนี้ผมจะได้เป็นเจาะเวทหรือเปล่านะครับ ก็ขึ้นเก้ามาเลยนะครับตรงนี้ใส่ไปเป็นวิกเตอร์ครับตาม timing เป๊ะๆคือเราทำได้ดีมากเกมนี้เราเล่นตาม spot เล่นตาม timing ได้ทุกอย่างเลยโอเคส่วนเปิดของมาได้มาเป็น Statikk Shiv เรียบร้อยนะครับก็จะทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นแบบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าไม่มีเจาะเกาะเวทคือแม่งบอร์ดเราตีฝั่งตรงข้ามกว่าจะตายนี่มันช้ามากนะครับและนี่เรามีแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถ burst ฝั่งตรงข้ามให้ตายได้เร็วๆหรือเปล่า ก็น่าจะเก่งขึ้นอ่ะเออยังไงมันก็เก่งขึ้นแน่นอนนะครับเหลือแค่หา blue buff ให้ไฮเมอร์อยู่อีกชิ้นหนึ่งแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็น item เต็มชิ้นหมดแล้วนะครับหลังจากเนี้ยเอ่อแล้วก็ไปลุ้นเอาในรอบวงนะครับถ้าเกิดมันมีเศษ item ให้เราไม่ว่าจะเป็นดาบก็ได้หรือ tear ก็ได้นะครับโชจินก็ได้หรือ blue buff ก็ได้อะที่ต้องการให้ไฮเมอร์เพราะว่ายังไงก็ต้องมีเว้ย damage สองตัวเนี้ยไอตัวเวกกับมอร์กาน่าท้ายเกมมันไม่พอแน่ยังไงต้องมี damage ของไฮเมอร์มาช่วยนะครับไม่งั้นคือเราอาจจะไม่ชนะก็ได้นะเกมนี้นะครับโอเคเจอเป็นบ้านเคมบารอนนะแต่เราไหวอยู่นะครับเห็นไหมเวกเรา damage หมื่นกว่าทุกตัวเลยครับไม่ว่าจะเวกหรือมอร์กาน่าคือโคตรบ้านะครับแล้วก็ชนะเคมบารอนมาได้แบบชิวๆเลย โคตรโหดไอ้เหี้ยบอร์ดนี้ แล้วตอนนี้ก็เหลือสามคนสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีบ้านที่แบบถึกๆอยู่นั่นก็คือไอ้ตัวของสเต็ปนั่นเองนะครับสเต็ปอักเมนฮีโร่แหละเขาก็อยู่ที่สองนะครับ ตอนนี้ผมจะชนะมันได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ คือสเต็ปแม่งโคตรโหด แต่ก็นิดเดียวนะครับ เกือบชนะได้แล้วแต่คือสู้ไม่ได้นะครับ โดนเคลินเป่ากระบาลซะก่อนนะครับ เซ็งเลยอ่ะ ผมต้องหา blue buff ให้ไฮมือให้ได้เว้ย แล้วก็ไฮมือสองดาวเรียบร้อยแล้วกำลังจะพูดว่าถ้าเกิดไฮมือสองดาวก็ damage จะเยอะขึ้นนะ โอเคก็นั่นแหละ เหลือแค่หาของเร่ง cast ให้ไฮมือให้ได้นะครับ ไม่งั้นเราสู้บ้านสเต็ปไม่ได้แน่ๆนะ ส่วนไอตัวของเร็วผมของแท้งก็ยังไม่ครบสักทีเนี่ย <laughs> เกมนี้ผมได้ของแท้งแค่สองชิ้น มาในรอบนี้เราเจอกับบ้านเลเบลนะครับ ผมว่าผมน่าจะไหวแล้วเว้ย เพราะบอร์ดผมก็เอาเรื่องอ่ะ เออผมก็ไม่ได้ขี้เกียจมาบอร์ดผมอ่ะ แต่บอร์ดเขาก็เอาเรื่องอยู่นะสามดาวก็มีนะครับ เอส เดียวแล้วก็ลักนะ แต่ว่าบอร์ดเราคือมันฮิวได้ครับ บอร์ดเรามันยื้อได้นานก็คือเรียบร้อยชนะแน่นอนนะครับ ตัวหลักๆของ comp เราคือไอตัวของเวกกับมอร์กาน่าเนาะที่จะเป็น carry หลักอะแล้วไฮเมอร์ก็จะมาเติม damage ในช่วงท้ายนั่นเอง ส่วนใหญ่มันจะไปใส่พวกของเหลือครับไฮเมอร์ของเวทเหลือๆอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เหลือ สอง คนสุดท้ายแล้วนะครับ ของที่ผมจะหยิบก็ไม่เป็นของแท้งก็เทียชิ้นนั้นแน่นอนถ้าเกิดได้นะครับ เพราะว่าไฮเมอร์เราจะมี blue buff เว้ย ซึ่งไฮเมอร์มี blue buff แม่งโคตรเก่งแล้วผมน่าจะได้แน่นอนอันนี้เรียบร้อยครับไฮเมอร์ผมมี blue buff แล้ว แล้วก็จบรอบ creep stage นี้นะ ถ้าเกิดยังไม่เกมยังไม่จบผมก็จะหาของเวทให้ไฮเมอร์หรือไม่ก็ของแท้งอีกสักชิ้นหนึ่งให้เร็วสักทีนะครับ เร็วผมแม่งของ สองชิ้นตั้งแต่ต้นเกมแล้วเนี่ย <laughs> ของชิ้นเดียวมาตั้งแต่ต้นอ่ะเพิ่งมาได้ สองชิ้นเมื่อกลางเกมนี่เอง โอเค อันนี้เขา position นะครับ จะเอาไอตัวของสเต็ปมาทุบไอตัวของมอร์กาน่าผม ผมน่าจะต้องหลบนะ น่าจะต้อง position หลบนิดนึงเอามอร์กาน่าไปไว้ทางซ้ายนะครับ ไม่งั้นคือถ้าเกิดสเต็ปมันเดินเข้ามาข้างหลังได้นี่คือจบเลย โอเค เอาไอตัวของอ้อยไปรับตรงนี้นิดนึง อันนี้ก็อยู่ที่ position แล้วครับว่าเราทำได้ดีหรือเปล่า ถ้าเกิดไอเต็ปมันมาล้วงแผงหลังเราได้คือจบเลย แต่ถ้าเกิดมันลบมันมาล้วงแผงหลังเราไม่ได้ก็คือโดนมอร์กาน่าผมสาบยุบยับ แล้วก็เวกผม burst skill ใส่รัวๆ คือยังไงก็ชนะนะครับ แล้วเหมือนภาพจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับตอนนี้แล้วเรียบร้อยครับสเต็ปเขาตายไปแล้วภาพเปลี่ยนจะจัดเลยแล้วเหมือนเราจะชนะเกมนี้เลยหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยนะครับคือ <laughs> position diff จริงๆเกมนี้นะครับเห็นไหมรอบแรกคือไอเต็ปมันเข้ามาล้วงแผงหลังผมได้อะแต่รอบนี้คือผมหลบไงก็เรียบร้อยเลยชนะไปเลยนะครับเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะคลิปนี้มันอาจจะสั้นนิดหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยคือแค่ roll hit ก็จบเกมเลยนะครับเกม มันไม่ได้มีอะไรแบบต้องพลิกแพลงอะไรเท่าไหร่นะคือเกมแม่งเส้นตรงเลยไอ้ comp นี้นะครับก็ลองเล่นกันดูถ้าเกิดเจอพวกมอร์กาน่าเวกเยอะช่วงต้นเกมอะไรเงี้ยก็ลอง roll หามันสามดาวแล้วก็ลองเล่น comp นี้ดูแต่ถ้าเกิดไม่เจอก็ไปเล่น comp อื่นดีกว่าครับเพราะว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นอันนี้ผมต้องเตือนไว้ก่อน win condition มันมีหลายอย่างเกินต้อง roll ให้ hit ทั้งสามตัวไอ้สามดาวตั้งหลายตัวแล้วก็ต้องมี blue buff เอยมีของเร่ง cast มีของ damage ให้พออะไรเงี้ย win con มันเยอะนิดนึงก็เป็นไปได้ไปเล่น comp อื่นดีกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้แบบของอะไรอุอำนวยขนาดนั้นนะเออไปเล่น comp อื่นดีกว่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคำพูดจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน